กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม วันนี้อยู่กับนายเยนโลกับเกม Ragnarok Mobile Eternal Love จะพูดชื่อผิดอยู่เรื่อยเลยเผลอไม่ได้จริงๆเรา อ่าวันนี้ผมจะมาแนะนำนะครับ จุดฟาร์มตั้งแต่เลเวล สี่สิบ ถึง หนึ่งร้อย นะครับผม ทำไมถึงต้องเป็น สี่สิบ เพราะว่าไอ้ตั้งแต่ หนึ่งถึงสี่สิบ เนี่ยผมเคยทำคลิปบอกไปแล้วนะครับผม สมมติว่าถ้าใครแบบว่ายินดีพึงพอใจที่จะเล่นตามวิธีของผมนะครับผมเป็นวิธีที่ผมแนะนำไว้นะ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับเลเวลหนึ่งถึงสิบนี้ก็คือไปทำเกี่ยวกับ quest อาหารนะครับผม แล้วหลังจากนั้นเราก็อัพอาหารอัพอะไรไปตี Wormtail นะครับผมจนถึงสักประมาณเลเวลสามสิบกว่า แล้วก็ไปตีกบแดงนะครับผมแค่วันเดียวเราก็จะได้เปลี่ยนเป็น hunter แล้วนะครับผมจาก อาเชอร์ เป็น hunter นะครับ ก็อัพสองรอบ ก็จากนั้นเลเวลสี่สิบนะครับผม เมื่อคุณเลเวลสี่สิบปุ๊บทำตามที่ผมแนะนำไปย้อนกลับไปดู part แรกๆนะครับผมผมจะมีแนะนำไว้นะครับ เมื่อคุณเลเวลสี่สิบแล้ว <coughs> ผมแนะนำให้คุณมาตีถ้าคุณเล่น hunter นะ ถ้าคุณเล่นอาชีพนี้ เออ คุณไปที่กิฟเฟนครับ ไปตีเจ้าตัวนี้จริงๆผมก็เคยบอกไว้เรื่อยๆเลยนะครับ ตาม part ที่ผมได้ลง คุณไปตี Goblin Archer นะครับผม อยู่ได้สักประมาณเลเวลห้าสิบ ห้าสิบกว่าๆเลยนะครับผม เลือดที่ สี่พันสองร้อย นะครับ ก็ สิ่งที่ได้ก็คือมันจะ ได้เวล แล้วก็ได้ sticky mud นะครับผม sticky mud เอาไปทำอะไรได้ ก็ตามที่ผมเคยแนะนำไว้ครับ เอาไปทำกักกุงโบเพื่อเจาะรูได้นะครับผม แล้วก็มีโอกาสถ้าใครโชคดีก็ Goblin Archer ครับ ถ้ามัน drop ตอนเปิดโซ่แล้วก็จะได้สองใบนะครับ ใบละหนึ่งล้านนะครับ เก็บไว้ใช้ใบหนึ่งก็ได้ แล้วอีกล้านหนึ่งก็เอายัดตลาดไปนะครับ ยังไงก็ขายออกนะครับผม แล้วก็ขยะจำนวนมากคุณจะได้เป็นพันๆชิ้นเลยอะต่อหนึ่งวันนะ ก็อันนี้ก็ได้ประมาณ ห้าหก แสนนะครับ รวมเงินที่ตีมอนด้วย เป็น monster ธาตุน้ำ ธาตุน้ำให้เราใช้ธาตุลมตีเขานะครับผม อย่าลืมซื้อธาตุลมมากดตีมันด้วยนะครับ อยู่ได้ยันห้าสิบกว่าๆเพื่อห้าสิบกว่าๆปุ๊บ เราก็ไปตีโหทางเลือกหลากหลายนะครับ ไปที่มอลล็อกครับผม จะลงแอนเฮลก็ได้ <coughs> หรือว่าจะเลือกไปตีไปตีไข่หมุนก็ย่อมได้เหมือนกันนะครับผม อ่า ผมแนะนำที่แอนเฮลก่อนแล้วกัน จะตีเจ้าตัวนี้ก็ได้ครับ มันเรียกว่าอะไรแอนยูหรือแอนเดอะไรไม่รู้ นะครับผม เลือดเพิ่มมาตรงนี้ เก้าพัน สิ่งที่จะได้คือก็ได้การ์ดเหมือนกันนะครับ แล้วก็ได้สเกล สเกล แล้วก็ <coughs> เจ้าตัวธาตุนะครับผม ธาตุดินนะครับ สเกลนี่ยังไงก็ขายออกครับ เพราะเป็นของ craft เบื้องต้นนะครับ ยังไงมัน ก็ออกอ่ะ ผมลองแล้ว วันหนึ่งได้เป็นพันๆชิ้นนะครับ ก็เห็นเนื้อเงินอยู่นะครับผมนะตรงนี้ ยังไงก็ได้ตังค์นะครับ วันหนึ่งอาจจะมีห้าหกแสนนะครับผม อ่า ก็เป็นธาตุดินนะครับ อย่าลืมกดธาตุไฟตีนะ หรือไม่ก็เป็นตัวนี้ก็ได้ บิตาต้านะครับ drop การ์ดก็ดีเหมือนกัน เลือดจะเพิ่มขึ้นมาหน่อยนึง เลือดหนึ่งหมื่นนะครับ drop การ์ด แต่ว่าถ้า <coughs> ถ้าจะให้ดีผมว่าวิตาต้านะครับ เพราะว่าโอกาส drop honey กับ royal jelly เนี่ย ราคาค่อนข้างดีนะ ถึงแม้ว่าจะเป็นปีนี้เมื่อก่อนนะมันโอ้เจ็ดพันหกพันเดี๋ยวนี้อยู่ประมาณสองพันห้านะครับ แต่ก็ยังได้ตังค์อยู่ดี ก็คนมันมาสายฟาร์มนะครับ สายฟรีก็ถือว่าเป็นที่ดีเลยถ้าคุณมี อันนี้ไม่ได้พูดในกรณีที่ตีทีเดียวตายนะ อันนี้พูดในกรณีที่ อ่าแน่นอนเราเป็นสายฟรีเราไม่สามารถตีทีเดียวตายได้ ใช่ไหมถูกต้องไหม อ่ะ อันนี้พูดในกรณีที่ที่ตีสามทีสี่ทีนะครับ มีแมวจ้างแมวจ้างทหารแมวมาช่วยตีด้วย ยังไงก็ได้ตังค์ฟาร์มเจ้าตัวนี้บางทีอาจจะอาจจะได้ประมาณ ถ้าคุณโชคดีได้การ์ดด้วยก็ M หนึ่งถึงแน่นอนครับ การันตีเลย แล้วก็ต่อไปจะเป็นที่ปลายอนที่ผมแนะนำนะครับ ไข่หมุน ไข่หมุนนี่คือแบบว่าสุดยอดของความคุ้มนะครับ <coughs> อ่าผมลืมบอกว่าตีมดสักประมาณถึงเวลหกสิบก็ได้ อ่าแล้วเลื่อนมาตีไข่หมุนก็ได้ ไข่หมุนนี่ค่อนข้างจะเป็นที่ฮอตฮิตนะครับผมสำหรับทุกอาชีพเลยก็ว่าได้ อืม เมื่อคุณ ยังไงดี สมมติว่าคุณตี Goblin อาเชอร์ ใช่ไหม แล้วได้การ์ดด้วยอ่ะ สมมติว่าถ้าคุณได้การ์ดจาก Goblin อาเชอร์ ผมแนะนำเป็นมูหนักนะครับ เพราะไอ้การ์ด Goblin อาเชอร์ อ่ะจะมีบวกกีสิบเปอร์เซ็นต์ถูกไหม แล้วก็บวกเมื่อโจมตี monster เผ่า undead คีบวกอีกยี่สิบนะครับผมก็ผมแนะนำเป็นมูหนักนะ มันชื่ออะไรมูหนักมิวหนักอะไรอย่างเงี้ย ยังไงของก็ขายได้ครับ drop ทั้งบูปินขยะ แล้วก็เออไอ้เจ้า Immortal Heart นี่คือยังไงก็ขายออกแล้วเป็นอะไรที่ขายโคตรดีเลยครับนะตอนนี้นะ ยังไงตีตีเจ้าตัวนี้แล้ว drop การ์ดด้วยก็ M หนึ่งเหมือนกันครับ การันตี อ่ะแล้วก็เจ้าตัวไข่หมุนนะครับผม ไอ Evil Horn ก็ขายออกเหมือนกันครับ คือมันยังไงมันก็ออกอะไอที่ผมแนะนำตรงเนี้ย ออกแน่นอนครับผม แล้วก็สามารถตีอะไรได้อีก อ่า ตีเจ้าหมู เจ้าหมูซาเวทนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมแนะนำตรงนี้ก่อน มันจะเป็นธาตุนี้นะครับ ให้เรากดธาตุไฟตีนะครับผม แล้วก็เจ้าหมูก็เป็นธาตุไฟครับ ใช้ธาตุไฟยาวๆเลย คือเสียตังค์ชุดเดียวนะครับ ก็ drop ของก็เป็นการ์ด แล้วก็ Solid Shell นี่ โอ้โห drop แบบอลังการงานสร้างแล้ว Solid Shell นี่ขายออกชัวร์ๆครับ ไม่ต้องกลัว drop Royal Jelly ครับ แล้วก็ของอาหาร แล้วก็เจ้าตัวนี้ ไอเกเทส General นะครับ หรือว่าที่เขาเรียกกันว่าโยกเยก เป็นธาตุไฟกดธาตุน้ำตีเด้อ ก็ drop การ์ดก็ดีนะครับ การ์ดดีด้วยนะครับผมเก็บไว้ใช้เองได้ ถ้าใครมีการ์ด Goblin Steam สามารถตีมันได้สบายๆเลยนะครับผม เป็น form raid นะ อ่าผมจะย้อนกลับไปช่วงตรง เกฟเฟนที่ผมแนะนำให้ เอ้ย เออ เกฟเฟนที่ผมแนะนำให้ไปตี Goblin อาเชอร์ นะครับ สมมุติว่า สมมตินะ สมมติในกรณีที่คุณเลเวลสี่สิบ แล้วคุณมาตี Goblin อาเชอร์ เนี่ย แล้วคุณเกิดโชคดี การ์ดแม่ง drop ไว คุณให้ผมอยากให้คุณย้ายมาตีตัวนี้ครับ Goblin Steam ครับ เพราะอะไรถึงย้ายมาตี Goblin Steam เพราะว่าการ์ดของ Goblin Steam อ่ะ ถ้าคุณโชคดีอีก เป็นโชคสองชั้นของคุณเนี่ย คุณจะได้ขยะที่ดี แล้วคุณที่สำคัญคือมันอยู่ที่การ์ด การ์ดคุณจะใช้ได้ยาวๆเลย การ์ดสองใบนี้นะครับ คือมันจะบวกคีทั้งคู่นะครับ คีอย่างละสิบ แล้วก็เจ้าตัวเนี้ยมันจะบวกคีใส่เมื่อเราโจมตี monster เผ่าเผ่า form raid นะครับ ตัวนี้มันจะคีใส่บวกยี่สิบเมื่อคุณโจมตี monster เผ่า undead นะครับ อ่าเดี๋ยวผมเปิดการ์ดให้ดูนะ การ์ดอยู่ไหน อ่า ตัวนี้ คุณก็ถ้าคุณใส่การ์ดสองใบนี้ คุณเจาะรูอาวุธได้ ซึ่งผมเคยทำคลิปแล้ว คลิปย้อนหลังนะครับ ตัวนี้จะโจมตีใส่ form raid เพิ่มอีกยี่สิบนะครับ อ่าแน่ๆ ถ้าคุณใส่อันเนี้ยสองใบเนี้ยคู่กัน คุณจะมีคีบวกยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วคุณเลือกไปโจมตี monster ที่ผมแนะนำคือพวก form raid อ่ะ คือยังไงคุณก็ตีเข้า อ่ะ เปิดให้ดู เอ่อปายอน เนี่ย อย่างเจ้าตัวเนี้ยจะเป็น form raid ถูกไหม ตัวนี้จะเป็น undead นะครับ มันเป็น monster ยอดฮิตครับ ที่แทบทุกสายมาตี ตัวนี้ก็จะเป็น form raid ก็ตีได้เหมือนกันครับ โฮลองเอาท่าน้ำตีนะ ขยะก็ล้นหลามมากมายไก่กองรวยแน่ๆครับ ไม่ต้องกลัวเลย อ่า ตัวนี้จะไม่ใช่ form raid แต่สเวตนี่แต่ว่าเลือดมันตีง่ายครับ มันตีง่าย เอาง่ายๆว่ามันตีง่าย แล้วก็ตัวนี้จะเป็น form raid นะครับ ยังไงคุณก็ตีเข้านะ ถ้าคุณโชคดี แต่ถ้าคุณไม่โชคดีก็ทำตามคลิปที่ผมแนะนำครับ ทำเป็นสองตัวนะครับ ตัวรองทำของให้ ตัวหลักเก็บตังค์เอาการ์ดอย่างเดียวนะครับผม ยังไงก็ได้การ์ดแน่นอน ไม่ต้องกลัว อ่า เมื่อคุณตี monster พวกนี้ถึงสักประมาณ เลเวลเอ่อเจ็ดสิบกว่า เกือบจะแปดสิบนะครับผม ให้ย้ายมาเนี่ยแหละ ที่ที่ผมอยู่เนี่ยนะครับ Goblin อาเชอร์ ยอดฮิตเหมือนเดิมนะครับผม เมื่อคุณเลเวลเจ็ดสิบกว่าๆนะ ตีได้ยาวๆถึงแปดสิบกว่าเลย Goblin อาเชอร์ นะครับผม เดี๋ยวผมเปิดให้ดู Goblin อาเชอร์ จะอยู่ที่เกฟเฟน นี่ตัวนี้ ตีสบายๆนะครับ drop การ์ด speed ยังไงก็ขายออกนะครับผม ได้ Awakening Point ด้วย แล้วก็ดรอปโอกาส drop การ์ดด้วย แต่ของผมยังไม่ drop เลยตอนนี้ นี่ตัวรองผมนะครับ หรือไม่ก็ อันนี้ที่ผมพูดมาทั้งหมดไม่ได้ตี one hit นะ แต่ถ้าใครสามารถ เจอทำ one hit ได้ก็จะเป็นเรื่องที่ดีนะครับผม อันยังไงที่ที่ผมแนะนำไปยังไงก็ได้ตังค์นะครับ อันนี้หรือไม่ก็อีกที่หนึ่งคือ Orc Zombie Orc Zombie จะเป็นประเภท Undead นะครับ เลเวล เจ็ดสิบห้า จะ drop การ์ดนะครับผม Evil Horn มากมายก่ายกองล้นหลามอลังการงานสร้างครับ มี M หนึ่งแน่ๆครับต่อหนึ่งวันนะครับผมรวมขยะด้วยนะ แล้วก็ Orc Skeleton Orc Skeleton แป๊บนึงนะผมดูก่อน เอ่ม มีตัวไหนที่น่าสนใจอีก อ่ะก็ Orc Skeleton เนี่ยแหละครับ Orc Skeleton จะ drop การ์ด drop โล Elunium ที่สำคัญคือ Skelebone Skelebone อาจจะ drop ไม่ง่ายเท่าตัวอื่น แต่ว่าราคาดีครับ ถ้าคุณปล่อย bot ไว้จนแดงเนี่ย รับรองว่ามาแน่นอนนะครับ แล้วถ้าใครมีการ์ดไอ้ Goblin อาเชอร์ ด้วยเนี่ย ยิง undead แรงเข้าไปอีก แล้วก็กดยากดอะไร พยายามตีให้ได้สามสี่ สี่ถึงห้าทีก็ได้อย่างไม่ดีเลย ก็ M หนึ่งมาแน่นอนครับผม ยิ่งได้การ์ดก็โอกาสการันตี หนึ่ง M ก็ยิ่งมาเข้าไปใหญ่เลยครับ อยู่ได้ยาวๆเลยครับ ถ้าเริ่มจากที่คุณขยับมาที่ Orc อาเชอร์ ใช่ไหม หลังจากออกจากปายอนมาที่ Goblin Orc Village นะครับผม เอ้ยไม่ใช่กอบบินมาที่ Orc Village นะครับ ก็จะได้ Orc อาเชอร์ Orc อาเชอร์ อยู่สักแปดสิบกว่าๆหน่อยก็ได้ แปดสิบหน่อยๆ ก็ย้ายมาพรุ่งนี้ก็ได้ครับ พรุ่งนี้จะเวลเจ็ดสิบแปด ตีได้ยันประมาณเก้าสิบ เออ ตีได้ยันประมาณเก้าสิบเลย เพราะมันห่างกันโอกาส drop การ์ดด้วยอยู่ที่ สิบถึงยี่สิบ เลเวลนะครับผม ตีได้เรื่อยๆเลยครับผม โอ้โห อยู่ยาวๆ อยู่แบบเปื่อยเฉย เอื่อยๆเลย อยู่ได้ยันเก้าสิบ สบายๆเลยนะครับผมนะ จุดนี้ แล้วต่อไป เดี๋ยวแป๊บนึง ของผมมันตัวนี้มันยังไม่เปิดด้วยดิ อันนี้ที่ผมแนะนำไปคือมันจะอยู่ทั้ง จริงๆอ่ะ คุณเวลเก้าสิบกว่า คุณก็ยังหาฟาร์ม monster พวกนี้ได้อยู่นะครับ สำหรับคนที่ อันนี้เน้นนะ สำหรับคนที่ ต้องการที่จะรีบหาเงิน ทำของหรือว่าอะไรต่างๆ เพื่อที่แบบว่าดองเงิน แต่จริงๆ เมื่อคุณเลเวลเก้าสิบห้าเนี่ย แล้วคุณยังตีพวก Orc Skeleton อยู่อ่ะ ผมแนะนำให้คุณน่ะ ทำไปทำ quest จบปุ๊บ แล้วขึ้นเป็นติวเตอร์ พอขึ้นเป็นเป็นติวเตอร์ปุ๊บ ให้คุณทำ <coughs> คุณเป็นอาจารย์นะครับ แล้วคุณรับสิทธิ์ให้เต็ม คุณก็จะได้โซ่คูณสี่ พอคุณกดโซ่คูณสี่ปุ๊บ โอ้โห ทีนี้หาเงินได้เยอะมากมายเลยครับ มี monster ให้เลือกตีมากมาย แล้วก็อย่าลืมทำ quest ภารกิจด้วยนะครับ อันนี้ทั้งหมดทั้งมวลนี้คือที่ผมกล่าวไว้คือ เป็นสายฟรี แล้วก็ค่อยๆเล่น ค่อยๆขยับ ไม่ได้ one hit ทีเดียวฆ่า monster ทีเดียวตาย อะไรขนาดนั้น มันก็เงินมันจะตกเฉลี่ยอยู่ที่วันละ ห้าแสนถึงเจ็ดแสนนะครับ ถ้าบวกการ์ดด้วยมันก็จะได้ หนึ่ง M นะครับ ทุกตัวเลยนะ ยกเว้น Goblin Goblin อาเชอร์ นะครับ การ์ดจะล้านหนึ่งนะครับ ถ้าคุณโชคดีก็ drop ถ้าคุณโชคร้ายก็ต้องซื้อมันนะครับ มาใส่ อ่า ถ้าคุณโชคดีตอนเปิดโซ่คุณก็จะได้สองใบ ถ้าคุณโชคร้ายก็ ต้องซื้อนะครับ ตามนั้น อ่า ทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็คือเป็นขั้นต้นสำหรับสายฟรีนะครับผม แล้วก็ ค่อยๆขยับอะแบบไม่รีบร้อน ไม่ได้รีบเติม ถ้าจะให้ดีก็แนะนำทำสองตัวครับ ตัวแรกหาของอีกตัวหนึ่ง ตัวหลักก็ทำการ์ดไปนะครับ อย่างนี้ที่ผมทดลองนะครับผม เนี่ยผมยังไม่ได้ขยับอะไรมากมายนะ อันเนี้ยของทั้งหมดเนี้ย คือผมใช้ตั้งจากตัวรองทั้งหมดนะเว้ยคุณผู้ชม อ่า ประมาณนี้ แล้วตัวหลักผมก็ซื้อการ์ดนะครับ ผมเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเกลือนะครับ ผมเลยต้องซื้อการ์ดสองใบนี้ครับ Goblin อาเชอร์ กับ Goblin Steam แต่ถ้าคุณโชคดีคุณก็ drop อะถ้าคุณโชคร้ายก็ เนี่ย อย่างเจ้าเนี่ย ผมผม drop มันได้นะเว้ยคุณผู้ชม ไอ้มดดำอะที่ผมไปตีที่ผมแนะนำคุณผู้ชมอะ แล้วก็ อะไรอีกที่ผม drop ได้เดี๋ยวดูการ์ดทั้งหมด นี่กบแดงผมก็ drop ได้นะครับ กบแดง Hornet อย่างเงี้ย ผม drop ได้นะ เนี่ยทั้งหมดเนี้ยที่มันเปิดอะคือผม drop ได้ มู่หนาผมก็ drop ได้ครับ ที่ผมเชียร์ให้ไปตีอะเออ ก็อะไรอีกก็หมดแหละ อืมประมาณนี้มีกราฟกิจกรรมนะครับ นี้เป็นตัวทดลองที่ผมลองเล่นดูนะครับ ก็คือถือว่า work อยู่นะสำหรับสายฟรี ถือว่ารับได้ลงทุนแค่ว่า วี ไอ พี เนี่ย ก็โอเคเลยนะครับ ไม่ได้เลวร้ายเลยเลย ถือว่าใช้ได้ในระดับหนึ่ง ถ้าใครแบบว่าโชคดี drop การ์ดทุกตัวที่ไปตี คุณก็มีเงินมาทำธนูทำอะไรนะครับ มีตังค์ซื้อ บิเทสดีๆครับ อย่างเนี้ยอะไรอย่างเงี้ย ก็ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้เลย นี่ผมยังแปดสามผมยังตีกอบบินไอไม่ใช่กอบบินออกอาเชอร์อยู่เลยนะครับ ก็ทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็ถ้าใครคิดว่ามีประโยชน์ก็รบกวนฝากกด subscribe กดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ จะได้ทำคลิปออกมาได้เรื่อยๆนะครับผมมีแรงทำ ขอบคุณมากครับ ไว้เจอกัน คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย see you again.